ไปดูตัวอย่างที่ 5 นะครับ ตัวอย่างสุดท้ายของเรื่องนี้แหละ ครูจะสอนแค่ตัวอย่างที่ 5 เนาะ ก็เขาบอกว่าจงแสดงว่าจุดลบ2ลบ1 1 0 4 3 และ 1 2 นะครับ เป็นจุดยอดของสี่เหลี่ยมด้านขนาน สี่เหลี่ยมด้านขนานเป็นอย่างไร สี่เหลี่ยมด้านขนานก็จะเป็นสี่เหลี่ยมนี่แหละ แต่มีนะครับ ด้านที่ขนานกัน 2 ด้าน เอ้ย 2 คู่นะครับ ด้านตรงข้ามที่ขนานกัน 2 คู่ ให้ด้านนี้เป็นด้าน A ด้าน B ด้าน C และก็ด้าน D นะครับ ถ้ารูปสี่เหลี่ยมรูปนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับ A จะต้องขนานกับ C ด้าน A ต้องขนานกับด้าน C และก็ด้าน B จะต้องขนานกับด้าน D เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้คือสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเนาะ ทีนี้นะครับเขาให้ว่านะครับมีจุดอยู่ 4 จุด ให้เราพิสูจน์ว่ามันเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานหรือไม่นะครับ ก็ครูขอวาดกราฟก่อนเลยนะกันนะครับ นักเรียนสามารถกอได้นะครับ กอไปตอนที่ครูวาดเสร็จ อันนี้ครูก็จะวาดไปเลย อาจจะไม่สวยเท่าไหร่ เพราะว่ามันต้องพิกัดไอ้ระบุจุดให้มันตรงๆนะครับ มันจะได้ดูง่ายนะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมปกติ เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ โอเค ก็นะ1ต่อ1เนาะ ก็ลบ2ลบ1ลบ2ลบ1อยู่ตรงนี้ ลบ2ลบ1 1 0 1 0อยู่ตรงนี้ นี่ 1 0 1 0 4 3ไม่ถึงนะครับ เราต้องต่อเติมไปนิดนึง 4 3 โอเค อ้าว ไม่ใช่ละ ช้านะครับ เสร็จแล้วนะครับ 4 ตรงนี้ 3 3 ข้างบน โอเค ประมาณนี้ โอเค อันนี้เป็น 4 3 แล้วก็ 1 2 นะครับ 1 2 อยู่ตรงนี้นะครับ 1 2 1 2 ทีนี้เราก็ต้องจินตนาการแล้วครับว่าเส้นไหนจะลากไปเส้นไหน มันถึงจะเป็นสี่เหลี่ยมเนาะก็ครูก็จินตนาการเป็นแบบนี้แล้วกัน <laughs> นะครับ แบบนี้เนาะ ในรูปมันอาจจะดูออกแล้วนะครับ ว่ามันเป็นไม่เป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานแน่ๆ แต่ว่าอันนี้คือการพล็อตคร่าวๆนะครับ เพราะว่าในห้องสอบเราจะไม่มีคอมพิวเตอร์นะครับ เราก็ต้องวาดเองเนาะเขาให้พิสูจน์ก็คือพิสูจน์นะครับ เขาบอกว่าสี่เหลี่ยมด้านขนานเนี่ยก็คือสี่เหลี่ยมที่มีด้านตรงข้ามที่ขนานกันทั้งหมด 2 คู่นะครับ ตรงข้ามที่ขนานกันทั้งหมด 2 คู่ก็จะมีอยู่นะครับครูให้เป็นด้านที่A นะครับ ด้าน A ด้าน B แล้วก็ด้าน C ด้าน D นะครับ ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าด้าน A นะครับ ไม่ดีกว่านะครับ ครูกำหนดจุดให้ดีกว่า อันนี้เป็น A B นะครับ อันนี้ก็เป็น C อันนี้เป็น D นะครับ เป็นจุดเลยดีกว่า ตรงนี้จะเป็นส่วนของเส้นตรง AB นะครับ ตรงนี้เป็นส่วนของเส้นตรง BC นะครับ ตรงนี้ ส่วนตรงนี้นะครับ เป็นส่วนของเส้นตรง CD นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นส่วนของเส้นตรง AD นะครับ เราต้องพิสูจน์ให้ได้ว่านะครับ AB นะครับ ส่วนของเส้นตรง AB ต้องขนานกัน อันนี้เครื่องหมายของเส้นขนานนะครับ ต้องขนานกับ CD นะครับ ต้องพิสูจน์ให้ได้นะครับ แล้วก็ BC นะครับ ต้องขนานกับ AD นั่นเอง ถ้าเราพิสูจน์ได้ 2 ตัวนี้นะครับ แสดงว่าจุด 4 จุดนี้เป็นจุดยอดของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนั่นเอง ก็จะตั้งไว้เนาะ เรามาทำอันแรกก่อน อันที่ 1 อันนี้อันที่2เนาะ มาทำอันแรกนะครับ อันที่ 1 นะครับ เราต้องพิสูจน์ว่า AB ส่วนของเส้นตรง AB เนี่ยขนานกับส่วนของเส้นตรง CD เหมือนเดิมครับ การขนานกันความชันมันจะต้องเท่ากัน เราก็ต้องหาความชันก่อน ความชันของส่วนของเส้นตรง AB ให้เป็น M1 แทน ความชัน ของส่วนของเส้นตรง AB เด้อ เขียนสัญลักษณ์เลยจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเนาะ แล้วก็ M2 แทน ความชัน ของ CD โอเค เอามาหา M1 นะครับ M1 เท่ากับอะไร M1 นะครับ จากสูตรนะครับ y 2ลบ y 1นะครับ ส่วนด้วย x 2ลบ x 1โอเค ครูนะครับ AB เนาะ AB เนี่ย มันก็คือครูระบุจุดไว้ตรงนี้เนาะ ก็คือลบ2ลบ1กับจุดอะไร1 2 1 2ก็ให้อันนี้เป็น x 2 y 2เลยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น x 1 y 1แล้วแต่นักเรียนจะให้เลยนะครับ จุดไหนเป็น 1 จุดไหนเป็น 2 ก็ได้นะครับ ก็ครูจะให้ประมาณนี้เนาะ m1 นะครับ ก็จะเท่ากับแทนค่าเลยนะครับ y 2คือ2ลบ y 1ก็คือลบ1นะครับ x 2คือ1นะครับ x 1ก็คือลบ2นะครับ โอเค2ลบลบ1นะครับ ก็จะเป็น3 1ลบลบ2ก็เป็น3เช่นเดียวกัน มันจะได้เท่ากับ 1 นั่นเอง ทีนี้หา m2 ทีนี้หา m2 m2 ผ่านจุดอะไรบ้าง m2 ก็คือ cd นะครับ ผ่านจุด 10 แล้วก็จุด 43 นะครับ ครูก็จะให้ตรงนี้นะครับ ตัวเยอะๆนะครับ เป็น x 2 y 2แล้วก็ x 1 y 1แทนค่านะครับอ๋อเขียนสูตรก่อนนะครับ m 2ก็เท่ากับ y 2ลบ y 1เหมือนเดิม ส่วนด้วย x 2ลบ x 1นะครับ ก็จะเท่ากับนะครับ y 2ของเราก็คือ 3 ใช่ไหม3ลบ y 1คือ 0 แล้วก็ x 2คือ 4 y 1ก็คือ 1 นะครับ เอ้ย x 1นะครับ ไม่ใช่ y 1ขอโทษนะครับ ที่พูดผิดไปนะครับ ให้อภัยกันด้วยนะจ๊ะ โอเคเราจะได้ 3 ส่วน 3 โอเค ก็เท่ากับ 1 จะเห็นว่านะครับ m 1นะครับ m 1เท่ากับ m 2สรุปได้เลยนะครับว่า ab อันนี้เป็นตัว m นะครับ ab ขนานกับอะไรนะ cd นั่นเอง ได้แล้วนะ 1 อัน เราพิสูจน์ได้แล้วว่า 2 ด้านนี้มันขนานกัน 2 AB กับ CD ขนานกัน เห็นไหม เราเชื่อรูปไม่ได้นะครับ เราต้องพิสูจน์ให้ได้นะครับ ต่อไปอย่างที่ 2 นะครับ เราไปหา m 3โอเค เราต้องพิสูจน์ว่าอะไรนะ โอเค อันที่ 2 นะครับแทนนะครับ เหมือนเดิม ให้ดีกว่า ให้มี m 1 m 2แล้วต้องมี m 3เนาะ m 3แทนความชันนะครับ ของส่วนของเส้นตรงมีอะไรบ้างนะที่เรามี BC กับ AD BC ก่อนนะครับ BC กับMC นะครับ แทนความชันของ AD นะครับ BC ผ่านจุดอะไรบ้างนะครับ ไปดูก่อนนะครับ BC ไหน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 เดี๋ยวสักครู่นะครับ ลายตานิดนึง BC นะครับ 1 2 กับ 4 3 นะครับ เขียนไว้เลยนะครับ จะได้ไม่ต้องเลื่อนบ่อย 1 2แล้วก็ 4 3 ต่อไปนะครับ ส่วนของเส้นตรง AD นะครับลบ1ลบ2ลบ1กับ 1 0 เขียนลงไปลบ2ลบ1 1 0โอเคนะครับ ทีนี้นะครับหา m 3ก่อน m 3 m 3ก็จะเท่ากับ y 2ลบ y 1นะครับ ส่วนด้วย x 2ลบ x 1เหมือนเดิมนะครับ แบ่งเอ้ยอย่าลืมแบ่ง section ต้องแบ่งก่อน อันเมื่อกี้ได้แบ่งไหม ไม่ได้แบ่งเออไม่เป็นไร ไม่ต้องแบ่งก็ได้ โอเค y 2คืออะไร ครูก็ให้ตัวเยอะๆเป็น y 2 y 1เอ้ย x 2 x 1นะครับ x 2 y 2ไอ้พูดผิดเรื่อยๆนะครับพูดผิดบ่อยมากนะครับ ครูไม่ค่อยเก่งภาษาไทย ไม่ค่อยเก่งภาษาอีสาน ไม่ค่อยเก่ง ไม่เก่งอะไรเลยนะครับ ขอโทษที พูดเรื่องตัวเอง โอเค นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับ แทนค่า y 2นะครับ y 2คือ 3 y 1คือ2นะครับ แล้วก็ x 2คือ4นะครับ แล้วก็ x 1คือ1ก็จะเท่ากับอะไร3ลบ2ได้1นะครับ4ลบ1ได้3เท่ากับ1ส่วน3ต่อไปนะครับ m เท่าไหร่ m 4เนาะ m 4ก็เท่ากับ y 2ลบ y 1นะครับ ส่วนด้วย x 2ลบ x 1นะครับ
ไปแต่มึงน่ะโลด
ก็นะครับ ให้ตัวที่เยอะๆนะครับ เป็น x 2 y 2เหมือนเดิม ตัวไหนเยอะตัวนี้นะครับ x 2 y 2นะครับ อันนี้ก็เป็น x 1 y 1เหมือนเดิม โอเคนะครับ y 2คือ0นะครับ y 2คือ0แทนค่า y 2คือ0 y 1ก็คือลบ1แทนค่าลงไป แล้วก็ x 2คือ1นะครับ y 1เอ้ย x 1ก็คือลบ2นะครับ แทนค่าลงไป ทีนี้ก็หาค่านะครับ ก็จะเป็น1ข้างล่างก็จะเป็น1ลบลบ3ก็จะเป็น3ลบลบ2นะครับ ก็จะเป็น3เราได้แล้วนะครับ จากนะครับ m 3เท่ากับ m 4ดังนั้นจะได้ว่าส่วนของเส้นตรง BC นะครับ ขนานกับอะไร ขนานกับ AD
ซักแต่มื้อใดเข้าไปโรงเรียนนี่แหล้ว
เรียบร้อยนะครับ เราได้แล้วนะครับ จาก 1 และ 2 จาก 1 ที่ว่า AB นะครับ ขนานกับ CD แล้วก็จาก 2 นะครับ ที่ว่าอะไรวะ BC นะครับ ขนานกับ AD เนาะ โอเค ดังนั้นนะครับ จุด 4 จุดที่ว่าเมื่อกี้มีจุดอะไรบ้าง มีลบ2ลบ1นะ มีอะไรอีก
เป็นผ้าแข็งๆ มันบ่ใส่
ลบมี1 2 อันนี้แล้วแต่ไปดูที่โจทย์นะครับ แต่ว่าครูของง่ายๆแล้วกัน 4 3 แล้วก็ 1 0 และ 1 0 นะครับ เป็นจุดยอดนะครับ
มันจะมาเปิดจริงๆ จังๆ สิได้หา
ของสี่เหลี่ยม ด้านขนาน ข้อนี้น่าจะยาวนิดนึง เพราะว่าพิสูจน์ 4 อันเนาะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แตกต่างจากข้อที่เหลือนะที่เราดูมาแล้วนะครับ ก็คือพิสูจน์เกี่ยวกับเส้นขนานอย่างเดียวเลยนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวกับความชัน มันจะต้องเท่ากันเนาะ ทั้ง 5 ข้อนะครับ ความชันมันจะต้องเท่ากันนะครับ มันถึงจะขนานกัน จะสรุปนะครับ ความรู้เกี่ยวกับเส้นขนานนะครับ ก็เส้นตรง เส้นตรง 2 เส้นนะครับ จะขนานกัน ก็ต่อเมื่อ ความชันเท่ากัน ความชัน ของทั้งสองเส้นนะครับ สองเส้น เท่ากัน ถ้าเขาบอกว่า ความชัน เท่ากัน สามารถบอกได้เลยว่า ขนานกัน ในทางกลับกันใช่ ถ้าเขาบอกว่าขนานกัน บอกได้เลยว่า ความชันเท่ากัน จบครับ เรื่องนี้ง่ายมาก สำหรับนักเรียนนะครับพรุ่งนี้ในเรื่องของการสอบนะครับ ในเรื่องของการสอบครูไม่ได้ซีเรียสเรื่องคะแนนนะครับ แล้วก็ไม่ได้ซีเรียสว่า นักเรียน จะมีวิธีการทำอย่างไรเราเปิดนะครับ เปิดชีตได้นะครับ เปิดสิ่งที่เรา เขียนไว้ในแบบฝึกต่างๆได้นะครับ เปิดหาสูตรได้ครูไม่ได้จำกัดนะครับ แต่ อย่าลอกกันก็พอนะครับ เอาให้คะแนนมันแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ ก็ขอให้นักเรียนโชคดีในการสอบพรุ่งนี้นะครับ อ่านหนังสือนะครับ ข้อสอบก็จะอยู่ใน แบบฝึกนั่นแหละ ก็ไปลองทำดู แต่อย่าเพิ่งเขียนในข้อสอบวันนั้นนะอย่าไปเขียนในนั้น ทำในกระดาษทดไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เอามาเขียนใน ข้อสอบอีกทีหนึ่งวันพรุ่งนี้นะครับ ก็ขอให้โชคดีในการสอบทุก